สวัสดีครับ กู๊ดคาร์ เซ็นเตอร์ นะครับ วันนี้เรามีสุดหล่อราคาเบาๆมารีวิวให้ชมนะครับ กับ Mazda สอง ซีดาน ตัว สี่ ประตูนะครับ ปี สองพันสิบสอง สีดำ รถบ้านแท้ๆนะครับ ภายนอกสีเต็มนะฮะ สวยมาก ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะฮะ ฝาท้ายไฟฟ้าเป็นแบบกดปุ่มนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ ขับขี่คล่องตัว ภายนอกสภาพนี่ผมตีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พามาดูด้านในกันครับ ด้านในคันนี้นะฮะ เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยฮะ สภาพเบาะโดยรวมผมตีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ สวยเดิมไม่มีขาดไม่มีแตก ตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะฮะ อ่า เครื่องเสียง Android ระบบสัมผัส ตัวนี้ก็เป็นหมื่นแล้วนะฮะ ต่อบลูทูธ มีเน เกียร์อัตโนมัตินะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน คันนี้วิ่งไม่เยอะนะ เลขไมล์แสนเจ็ดหมื่นสองพันกว่าโลเท่านั้นฮะ กระจกไฟฟ้านะครับ พามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันสวยครับ ไม่ขาดไม่แตก ถือว่ากว้างอยู่นะ รถคันเล็กแต่ก็นั่งสบายอยู่ ด้านท้ายครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้า กว้างมาก โอ้ใส่ของได้เยอะมากฮะ มาพร้อมกับชุดยางอะไหล่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะคันนี้นะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่องนิ่งครับ ไม่มีสั่นไม่มีสะดุด รถเดิมไม่เคยติดแก๊ส เติมน้ำมัน อี ยี่สิบเก้า หนึ่งเก้าห้า ได้ ประหยัดน้ำมันครับ ขับในเมือง ขับนอกเมืองก็ตราสิ้นเปลือง สิบสี่ สิบห้า กิโลลิตรสบายสบายตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ สวยเหมือนกันนะฮะ ถือว่าเจ้าของรักษาดีมากครับ ไม่โทรมฮะ อ่าด้านหลังฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันฮะ ท่านใดสนใจ Mazda สอง ราคาสุดคุ้มสนใจเข้ามาชมได้ร้านอยู่ติดการไฟฟ้าอำเภอวังทองด้านซ้ายมือนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์